สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังนิทานสนุกๆกันเรื่องหนึ่งดีกว่า เรื่องนี้มีชื่อว่า เรื่องเล่าของ5สหายแห่งอาหารครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลย ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันที่ส่วนแรก เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรากันก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่แสนสงบแห่งหนึ่งนะครับ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเต่า แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เต่าเขารู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ แบบว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเหมือนแต่ก่อนเลย ซึ่งมันก็ทำให้เขาเศร้ามากๆเลยล่ะครับ แต่แล้วนะครับ ในวันที่เต่ารู้สึกแย่สุดๆ เนี่ย ก็มีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น การมาถึงของเพื่อนๆทั้ง 5 คนกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนสนิทของเต่าเขาก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมเต่าดูไม่ค่อยสบายเลย ก็เลยตัดสินใจชวนกันมาเยี่ยม มาดูว่าเป็นอะไรไป และนี่เลยครับโฉมหน้าของเพื่อนทั้ง 5 คนมีใครบ้าง มีทั้ง ข้าว หมู ผัก ผลไม้แล้วก็นมครับ แต่จะบอกว่าเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อนธรรมดาทั่วไปนะครับ พวกเขาเป็นตัวแทนของอะไรที่สำคัญมากๆเลย เอาล่ะ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเขามีพลังวิเศษอะไรมาบอกเต่ากันบ้าง คนแรกเลยที่เดินออกมาก็คือข้าวครับ ข้าวเนี่ยพูดจับเต่าด้วยเสียงที่สดใสมากๆเลยนะ บอกว่าฉันนี่แหละที่ให้พลังงานกับเธอไง กินฉันสิ แล้วเธอจะได้มีแรงวิ่งเล่นได้ทั้งวันไปเลย อ๋อ ไอพลังงานที่ข้าวพูดถึงเนี่ยนะครับ มันก็คือสารอาหารที่เราเรียกกันว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง ซึ่งหน้าที่หลักๆของมันเลยก็คือการให้พลังงานกับร่างกายของเรานี่แหละครับ พอข้าวพูดจบปุ๊บเนี่ยเพื่อนคนที่สองหมูก็พูดเสริมขึ้นมาทันทีเลยว่า ส่วนฉันเนี่ยช่วยให้ร่างกายของเธอเติบโตแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยให้แผลต่างๆ หายเร็วขึ้นด้วยนะ ใช่เลยครับ หมูนี่แหละคือตัวแทนของกลุ่มอาหารที่เรียกว่าโปรตีน ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรา ก็คือช่วยให้เราโต แล้วก็แข็งแรงขึ้นนั่นเอง คิวต่อไปเป็นตาของเหล่าผักบ้างครับ พวกผักเนี่ยก็พูดขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นเลยว่า ส่วนพวกเราเนี่ยช่วยให้ท้องทำงานได้ดี แล้วก็ป้องกันไม่ให้ป่วยง่าย ๆ ด้วยนะ อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในผักเนี่ยเป็นแหล่งของวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเลย คอยดูแลระบบต่างๆ ในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดี แล้วก็ยังช่วยสร้างเกราะป้องกัน หรือว่าภูมิคุ้มกันให้เราด้วย มาถึงเพื่อนคนที่ 4 กันบ้าง ผลไม้นั่นเอง ผลไม้ก็พูดขึ้นมาแบบร่าเริงเลยนะว่า ฉันก็คล้ายๆกับผักนั่นแหละ แต่จะหวานกว่านิดนึง ที่สำคัญนะ ฉันยังช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งด้วยล่ะ ถูกต้องเลยครับ ผลไม้เองก็อยู่ในกลุ่มวิตามินและแร่ธาตุเหมือนกัน นอกจากจะมีประโยชน์คล้ายๆ กับผักแล้วเนี่ย ก็ยังมีโบนัสพิเศษคือช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ดูดีขึ้นอีกด้วย และแล้วก็มาถึงเพื่อนคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือนมนั่นเอง นมก็พูดด้วยความภูมิใจเลยนะว่า ส่วนฉันน่ะสำคัญมากๆเลยนะ เพราะฉันทำให้กระดูกแล้วก็ฟันของเธอแข็งแรงสุดๆไปเลย ใช่แล้วครับ นมเนี่ยเป็นตัวแทนของไขมันแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคลเซียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักที่ทำให้กระดูกและก็ฟันของเราเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆไปเลย เอาละครับ หลังจากที่เต่าได้ฟังคำแนะนำดีๆ จากเพื่อนทั้ง 5 ไปแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มาถึงบทสรุปของเรื่องนี้กันแล้ว พอได้ฟังเพื่อนๆพูดจนจบนะครับ โอ้โห ดวงตาของเต่าเป็นประกายขึ้นมาทันทีเลย เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง เขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาตัวเองพลาดอะไรไป ก็เลยตัดสินใจเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทุกอย่างตามที่เพื่อนๆแนะนำเลยครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยนะ เขาเริ่มกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ไม่นานร่างกายก็กลับมาแข็งแรงแถมยังเต็มไปด้วยพลัง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาไม่ป่วยง่าย ๆ อีกต่อไปแล้วละครับ แล้วก็ในที่สุดครับ ไม่นานเลย เต่าก็กลับมาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ได้อย่างมีความสุขทุกวันเหมือนเดิมไอ้ความรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆที่เคยเป็นเนี่ยหายไปเป็นปลิดทิ้งเลย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า การที่เราจะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขได้เนี่ย สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ การกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ในทุกๆวันนะครับ นี่แหละครับ คือเคล็ดลับง่าย ๆ ที่จะทำให้เราทุกคนมีพลัง พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เลย